สมมุติว่านะครับ ถ้าหากว่าเราไปเป็นนักล่าค่าหัวในโลกวันพีชแล้วสามารถจับพวกยุคสมัยที่ถูกเรียกว่าเลวร้ายที่สุดส่งให้กับทางฝ่ายรัฐบาลโลก พวกเราเนี่ยจะได้เงินรางวัลทั้งหมดกี่เบรี คนที่ หนึ่ง กัปตันของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางมังกี้ดีลูฟี่ค่าหัว สามพัน ล้านเบลี คนที่สองศัลยแพทย์แห่งความตายทราฟาลก้าดีวอเตอร์ลอว์ค่าหัว สามพัน ล้านเบลี คนที่ สาม ยูสทัสกัปตันคิดค่าหัว สามพัน ล้านเบลี คนที่ สี่ กัปตันของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำมาเชลดีทีสค่าหัว สามพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ล้านเบลี คนที่ ห้า นักล่าโจรสลัดโลโลโนอาโซโลค่าหัว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านเบลี คนที่ หก คาร์โบเน่แก๊งเบดค่าหัว สามร้อยห้าสิบ ล้านเบลี คนที่ เจ็ด ทะเลคางสแคนแมนอาพูค่าหัว สามร้อยห้าสิบ ล้านเบลี คนที่ แปด จอมตะกละชิวลี่บอนนี่ค่าหัว สามร้อยยี่สิบ ล้านเบลี คนที่ เก้า จอมขมังเวทบาซิลหอคินค่าหัว สามร้อยยี่สิบ ล้านเบลี คนที่ สิบ ธงแดงเอ็กเดรกค่าหัว สองร้อยยี่สิบสอง ล้านเบลี คนที่ สิบเอ็ด นักรบสังหารคิลเลอร์ค่าหัว สองร้อย ล้านเบลี และคนสุดท้ายก็คือนักบวชปีศาจอูลูดค่าหัว หนึ่งร้อยแปด ล้านเบลี สรุปนะครับ ถ้าเราสามารถจับพวกโจรสลัดที่ถูกเรียกว่ายุคสมัยที่เลวร้ายที่สุดส่งให้กับทางฝ่ายรัฐบาลโลก เราก็จะได้เงินรางวัลทั้งหมดจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านเบลีนั่นเองครับ